วันนี้ผมอยู่กับเบคอน Channel เหมือนเดิม มันไม่ค่อยเป็นบาทอยู่ในห้อง วันนี้เราจะแต่งรถไหนดี ฮะ ไม่น่ามีคันไหนให้ผมแต่ง อันนี้ก็ 370 มีเชฟ แล้วทุกคนจะให้ผมเอาคันไหน คันนี้น่าเล่นอยู่เนาะ ให้เอาคันไหนพิมพ์มาบอกผมเลย ผมจะเริ่มต้นเลยนะครับ อันนี้น่าจะรู้จักกันทุกคน ว่าอีกสองคลิปที่แล้วเนาะ ที่ผมได้ทำเจ้า Supra MK5 แล้วก็นิสสัน GTR R34 แล้วก็ Ford Mustang ไปเนาะ ที่ผมทำคลิปก่อนมีอยู่ในลิงก์คลิปของผมนะครับ และวันนี้พวกเราจะมาทำอะไรดี พวกเราจะไม่เอารถที่มันแต่งมาแล้ว เราจะเอาเป็นซุปเปอร์คาร์ดีกว่าไหม เพราะเราไม่เคยแต่งแบบไอ้พวกซุปเปอร์คาร์ดิ เคยแต่งแบบนิสสันอะไรเงี้ย เราไม่เคยแต่งเชฟเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเชฟมา โอเค ในเนื่องจากเราได้เจ้ารถคันนี้มาแล้ว สิ่งแรกที่เราจะทำเลยคือการแต่ง เพราะเครื่องแรงอยู่แล้ว เครื่องแรงอยู่แล้ว ไม่ต้องแต่ง เครื่องแรงอยู่แล้วก็ต้องแต่งสิครับ เอาสีอะไรดี ทุกคนว่าสีอะไรสวยอะ สีน้ำเงินไหม ผมว่าสีดำ ดำก็ทึบเกิน โห สีนี้สวยเลย เป็นลายดู มีลายไหนสวย ลายนี้ สติกเกอร์เราไม่ต้องติด ส่วนล้อซุปเปอร์คาร์ต้องใส่ล้ออะไรเหรอ ซุปเปอร์คาร์ มีล้อดำนี้ก็สวยนะ เดี๋ยวผมลองหาดูก่อน นี้พอได้ พอได้ เฮ้ย อย่างนี้ได้เลย อ่าฮะ อ่าฮะ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ไม่ค่อยมาก ผมมีอยู่ประมาณ 1 ล้าน ไม่ใช่สิ ผมมีอยู่ประมาณ 1,000 ล้านกว่าเนาะ ถือว่าเดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดแบบโปรในเพจหน้าเอาละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาสอนโหลดแบบโปรให้ดู วิธีโหลดเกมนี้นะ ใครก็ตามที่อยากเล่นและคิดว่าเกมเนี้ยสนุก มีลิงก์ใต้ล่างคลิป ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดใต้ล่างคลิปเนาะ ส่วนล้อเหรอ เราไม่ต้องเอาล้อแบะไหม ล้อแบะสวย สวย เพราะว่าสวย เพราะฉะนั้นสปอยเลอร์สำคัญ ไม่ได้เพิ่มน้ำหนัก ไม่ได้เพิ่มความแรง แต่มันเพิ่มความดริฟต์และวงกว้างขึ้นเนาะ ก็ถือว่าสำคัญอยู่ระดับหนึ่งแหละ เนื่องจากอันนี้เป็นสีนี้เนาะ แล้วผมก็จะใส่สีเหลืองลงไป เพราะผมเป็นคนชอบ แต่ผมไม่ได้เป็นคนชอบสีเหลืองอะ แต่ถ้าเกิดมันมาเข้ากับคันนี้ก็น่าจะได้เนาะ ไป เดี๋ยวเราไปลองแข่งกัน จะไปลองแข่งอยู่สนามตรงนี้ รายการแข่งชิงธงมา ชิงธง ฮะ อันนี้ผมไม่ได้เติมเกม ผมโหลดแบบโปรมา เป็นของโปรในแอปโหลดเกม แอปพลิเคชันอะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมจะสอนโหลด อ่าฮะ อ่าฮะ เฮ้ย ผมพลาดว่ะ อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ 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 ครับ อะไรครับ อ๋อ เฮ้ย คลิปอยู่แล้ว เมื่อกี้ยายผมสั่ง โอเค เป็นเท่านี้แหละสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็เท่านี้แหละสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมต้องไปรับน้องเนาะ เพราะตอนนี้ผมอยู่โรงเรียน โอเค ไป บ๊ายบาย